สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาแนะนำสูตรชงแบบอร่อยอร่อยเลยนะครับ เมนูสดชื่น นั่นก็คือบลูเลม่อนโซดา มีหลายขนาดมีหลายไซส์นะครับ คราวนี้เรามาดูส่วนผสมกันเลยนะครับ มีน้ำบลูเลม่อนโซดา และก็น้ำแข็งนะครับ คราวนี้เราจะมาเริ่มชงกันเลยนะครับ วันนี้เราจะมาชง 3 ขนาดนะครับ นั่นก็คือ 16 ออน 18 ออน และก็ 22 ออนนะครับ เริ่มชงกันเลยนะครับ ชงแก้วเล็กก่อนนะครับ แก้วขนาด 16 ออนนะครับ น้ำบลูเลม่อน 30 ml นะครับ สำหรับแก้ว 16 ออนครับ ขนาดที่ 2 นะครับ แก้ว 18 ออน น้ำบลูเลม่อน 40 ml นะครับ ต่อไปแบบที่ 3 นะครับ แก้ว 22 ออน น้ำบลูเลม่อน 50 ml นะครับ ชงให้ดู 3 ขนาด 3 ไซส์เลยนะครับ ชงง่ายๆนะครับ คราวนี้เราก็จะใส่น้ำแข็งนะครับ โอเคนะครับ น้ำแข็งใส่เต็มทั้ง 3 แก้วแล้วนะครับ คราวนี้เราก็จะใส่โซดานะครับ โซดาที่เราใช้วันนี้ครับ ยี่ห้อ Rock Mountain นะครับ โซดาถ้าเปิดใหม่ๆมันก็จะซ่าอย่างนี้เลยนะครับ ขวดเดียวไม่พอนะครับ ต้องใช้ขวดที่ 2 นะครับ ชงให้ดู 3 ขนาดเลยนะครับ 16 ออน 18 ออน และก็ 22 ออนนะครับ คราวนี้ก็คนนะครับ คนเพื่อไล่สีนะครับไล่โทนให้สวยๆนะครับน่าทานนะครับ ชงง่ายๆนะครับ ชงง่ายๆตามสไตล์สถานีรีวิวนะครับ โอ้สีสวยเหลือเกินนะครับ บลูเลม่อน ราคาขายนะครับ ขนาด 16 ออนซ์นะครับ 25 บาท 18 ออนซ์ 30 บาท 22 ออนซ์ 35 บาทนะครับ เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ชงง่ายๆตามสไตล์สถานีรีวิวนะครับ บลูเลม่อนโซดานะครับ โอเคครับ ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ